สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพ่อใหญ่มาโนชกลับมาคลิปนี้ครับนำเอาเรื่องราวของการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกระหว่างคู่ทีมไฮพาร์ทกับ AI Pepper ที่แข่งขันกันไปเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ 21 ตุลาคมครับมาเล่าสู่กันฟังการล้มเหลวของไฮพาร์ทในขณะที่มีผู้เล่น full team ก็ว่าได้ครับท่านผู้ชมครับ สื่อของเกาหลีใต้เขาพูดออกมาแบบนี้เขาบอกว่าวันนี้เราจะเจาะลึกถึงสาเหตุที่แท้จริงของทางไฮพาร์ทที่น่าตกตะลึง ภัยพิบัติของไฮพาร์ทนั่นก็คือบรรยากาศที่ตึงเครียดตั้งแต่เซตแรกทาง AI Pepper ไม่ย่อท้อเลยแม้จะไม่มีกองหน้าชาวต่างชาติคนสำคัญอย่างเช่นโจอี้เวเทอริงตันเนื่องจากเธอได้รับบาดเจ็บพักอึนซอกลับเขย่าแนวกั้นของทางไฮพาร์ทด้วยสวิงที่ดุดันตั้งแต่ต้นเกมชิมามุระอดีตสมาชิกทีมชาติญี่ปุ่นก็มีหน้าที่รับผิดชอบความสูงตรงกลาง และมีบทบาททั้งรุกและรับไฮพาร์ทโต้กลับด้วยโมมาที่อยู่แนวหน้าแต่การโยนของเซตเตอร์ลียุนจองกลับไม่มั่นคงเนื่องจากรับบอลเริ่มสะดุดนั่นก็หมายถึงว่าบอลแรกเนี่ยมันไม่ดีครับมันก็เลยทำให้เซตเตอร์โยนไม่ได้พ่ายแพ้ไปในเซตแรกด้วยคะแนน 23-25 และการเสียตั้งแต่เริ่มต้นของไฮพาร์ท ก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ในเซตที่ 2 ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะกลับมาทรงตัวได้สักพักหนึ่งคังโซฮุยโมมากระจายเส้นทางการโจมตีด้วยการทำแต้มติดต่อกัน และการบล็อกของไฮพาร์ทก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งชัยชนะเซตนี้เป็นของไฮพาร์ท 25-17 แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นเมื่อกระแสเกมมันเปลี่ยนไปจุดอ่อนของไฮพาร์ทก็ถูกเปิดเผยอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่การรับบอลที่ล้มเหลวเนื่องจากว่าการเสิร์ฟของฝ่ายตรงข้ามผู้เซตก็เซตสะดุดคังโซวีโจมตีผิดพลาดหลายครั้งทีเดียวในขณะเดียวกันที่ AI Pepper ก็ตอบโต้ไฮพาร์ทได้อย่างทันควันไฮพาร์ทที่มีการป้องกันเป็นระบบและการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เซตที่ 3 เป็นของเปเปอร์อย่างไม่มีที่ตำหนิการบล็อกของชิมามุระตัดเส้นทางการโจมตีของไฮพาร์ทและพักอึนซอผู้เล่นหมายเลข 13 ของ AI Pepper ก็สามารถรักษาความได้เปรียบในการบุกโจมตีจากด้านหลังสำเร็จ ด้วยการเปิดตัวอย่างรวดเร็วของอีฮันบีและพักจองอา การโจมตีแบบเปิดของพักจองอาทำให้สกอร์ขยายวงกว้างขึ้น และไฮพาร์ทก็เสิร์ฟต่อเนื่องข้อผิดพลาดในนาทีสุดท้ายก็เกิดขึ้นในที่สุด AI Pepper ก็ชนะในเซตนี้ด้วยคะแนน 25-20 และขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งจากจุดนี้เป็นต้นไปม้านั่งของไฮพาร์ทก็เริ่มไม่มั่นคง โค้ชคิมจองมินย้ำคำสั่งอีกครั้ง มุ่งเน้นไปที่การโจมตี ตลอดช่วงหมดเวลาในการเคลื่อนไหวของผู้เล่น ยังคงแข็งทื่อ สีหน้าของคังโซฮุยหนักอึ้งเช่นเดียวกัน โดยบอลจะเข้าทางโมมาอย่างเดียว ความหลากหลายของยุทธวิธีหายไปอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่โค้ชจางก็ใจเย็นทำให้ทีมมีความมั่นคง และมีคำสั่งสั้นๆเพียงคำเดียว รักษาจังหวะของพวกคุณและมุ่งเน้นไปในการป้องกัน บรรยากาศที่ AI Pepper เรียกได้ว่าแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามในเซตที่ 4 ไฮพาร์ทก็สามารถโต้กลับได้สำเร็จ การเปิดของคังโซวีมีชีวิตชีวาและการโจมตีอันทรงพลังของโมมาก็ระเบิดออกมา เซตนี้ก็ชนะไปอย่างง่ายดายด้วยคะแนน 25-15 และนั่นคือประกายสุดท้าย เมื่อการแข่งขันดำเนินมาถึง 5 เซต ความแตกต่างระหว่างความแข็งแกร่งกับสมาธิก็ปรากฏขึ้นมาอย่างชัดเจน การรับเสิร์ฟของไฮพาร์ทก็สั่นคลอนตั้งแต่เริ่มต้น คังโซวีโจมตี พลาดหลายครั้งทำให้จังหวะการเล่นของไฮพาร์ทนี่เปลี่ยนแปลง ในขณะเดียวกันการบล็อกอันเด็ดขาดของพักอึนซอก็ระเบิดทำให้เปปเปอร์เป็นผู้นำ และการบุกอย่างรวดเร็วของชิมามุระก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน ขยายช่องว่างคะแนนไป 3 คะแนน สุดท้ายเกมก็จบลงด้วยการผิดพลาดของการโจมตี 2 ครั้งของคังโซฮวีในนาทีสุดท้าย AI Pepper พลิกสถานการณ์กลับมาชนะ 15-13 ไฮพาร์ทต้องยอมรับความพ่ายแพ้อย่างไม่น่าเชื่อ และแฟนๆต่างก็คร่ำครวญว่าพวกเขาคือผู้ท้าชิงแชมป์จริงๆหรือ เบยูนาถูกเปลี่ยนตัวออกไปหลังจากที่หัวไหล่ได้รับบาดเจ็บไหล่หลุดครับท่านผู้ชม และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจอย่างละเอียด โค้ชคิมจองมินก็กล่าวสั้นๆให้สัมภาษณ์ว่าหลังเกมนี้เขาบอกว่าผมคิดว่ามันไม่ง่าย สรุปแมตช์นี้ถือว่าเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์ของ AI Pepper และการล่มสลายของ High Pass ตั้งแต่ชุดแรกจนถึงชุดสุดท้ายก็น่าจะหมายถึงจากเซตแรกถึงเซตสุดท้าย และก็ไม่น่าจะหมายถึงว่าการล่มสลายนะ นี่เป็นเกมแรกเป็นช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลปีนั้นจำได้ว่าฮุนไดนี่ก็พ่ายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นของฤดูกาลแต่พอมากลางๆแล้วก็ไปจนถึงช่วงปลายๆฤดูกาลจนถึงช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือรอบรองชนะเลิศฮุนไดก็ทำได้อย่างดีขึ้นมาไม่ได้อวยทีมลูกสาวนะมันยังจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับอ้าวต่อนิดนึง สาเหตุของการสูญเสียครั้งนี้ไม่ได้มีแค่คังโซวีเท่านั้นแต่เป็นผลงานที่ย่ำแย่ทั้งคังโซวีเบยูนา ปัญหาพื้นฐานก็คือการเตรียมตัวและการทำงานของทีม ทางไฮพาสต้องตั้งชื่ออย่างมั่นใจแชมเปี้ยนเท่านั้นถึงจะไปต่อได้อย่างงดงาม และนี่ก็คือสื่อของเกาหลีครับเขาเล่นข่าวอย่างนี้ครับ มาฟังความคิดเห็นของทางแฟนๆเกาหลีใต้บ้างเขาคิดอย่างไรครับ คอมเมนต์แรกนี่เขาบอกว่าไฮพาสรับสมัครนักกีฬามาประเภทไหน คาดว่าพายุของชิมามุระจะมาเยือนในฤดูกาลนี้ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าถ้าคิมดาอึนได้ลงเล่นเป็นตัวจริง คงไม่มีคำตอบหรอก ทางโค้ชคนนี้ก็ดื้อรั้นมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่านะ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าชิมามุระนี่มีเสน่ห์มาก คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า คังโซฮุยคงจะเสียใจกับความผิดพลาดติดต่อกันครั้งล่าสุดของเธอมาก ฉันเองเห็นข้อผิดพลาดในการโจมตีของเธอ และโดนบล็อกหมดตั้งแต่ช่วงท้ายของเซตที่ 5 คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า อย่าแม้แต่จะพูดถึงพักจองอาเลย คุ้มราคาไม่คุ้มก็รู้กัน คอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่า ฉันเชื่อว่านักวอลเลย์บอลรุ่นเก่าอย่างเบยูนา ริมยองอก และฮังยอนจูกำลังตัดสินใจครั้งสำคัญ เพื่อประโยชน์ของวีลีกและรุ่นน้องของพวกเขา คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า AI Pepper และปักจองอาที่ดูเหมือนว่าจะมีเงินเดือนสูงกว่าข้าราชการที่สูงเกินจริง ถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่สร้างปัญหาโดยตำรวจจราจรว่าไปนู่นนะครับเปรียบเปรยไปนะครับ คอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่ามันเป็นเพียงเกมถึงเวลาที่เหล่าซุปเปอร์สตาร์อย่างคังโซวีธนัชชาและโมมา จะต้องมารวมตัวกันแล้วคังโซฮุยได้โปรดหยุดโลกและตั้งสติหน่อยเถอะ นี่ก็น่าจะเป็นแฟนๆของทางไฮพาร์ทที่ให้กำลังใจตลอดเวลาครับ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ตอนนี้เราจับตาดูเกมแรกให้มากขึ้น และเกมที่ 2 ฉันคิดว่า ไฮพาร์ทน่าจะชนะ หลังจากดูเกมที่ 1 มา 1 เดือน เราก็พอจะประเมินผลงานของทีมได้ นอกจากนี้จำนวนผู้เล่นที่มีประสบการณ์นี้ก็ยังมีน้อย จนถึงตอนนี้วอลเลย์บอลเกาหลียังสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันในระดับนานาชาติ หากปราศจากผู้เล่นที่ไม่มีประสบการณ์ มันก็จะอันตราย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าพักจองอาอาจจะเป็นฟรีเอเจนซี่ในปีหน้า เธอน่าจะแสดงได้ไม่ดีนัก นั่นแหละก็คือเหตุผลที่เปเปอร์ชนะไฮพาร์ทคอมเมนต์ต่อไปบอกว่า เบยูนา ริมยองอก ฮังยอนจู คิมฮีจิน หยางฮโยจิน เกษียณเถอะเพื่อรุ่นน้องของฉัน ก็ว่าไปนู่นนะครับ ไปไล่ผู้เล่นอาวุโสออกไปซะอย่างนั้น คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ปัญหานั่นก็คือโค้ชมองเห็นอย่างชัดเจน คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ไม่ใช่ว่าคังโซฮุยทำไม่ได้นะ แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เธอล้มเหลวถึง 4 ครั้ง ติดต่อกันในสถานการณ์ที่สำคัญสำคัญ ท้ายสุด 800 ล้านวอนนั่นมันมากเกินไปหน่อย ฉันคิดว่าน่าจะอยู่ที่ 400 ล้านวอน นั่นเหมาะสมแล้ว เกมเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับพ่อใหญ่โนดดูแล้วมัน โมเมนตัมมันมาอยู่ทาง AI Pepper ซะมากกว่านะ ทำให้เกมนี้พลิกผันเปลี่ยนผันผันแปรผันไปตลอดเลย โมเมก็ทำได้ดีครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ดีแต่ปัญหาก็คือว่าความไม่นิ่งของไฮพาสมันเป็นมาอย่างนี้ตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วนะครับเอาละขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกับพ่อใหญ่โนดท่านมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กับช่อง MCTV ปลายฟ้าช่องของคุณปลายฟ้าพ่อใหญ่โนดพากย์เท่านั้นพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ